สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ อย่างนี้ต้องฉลองนะครับ ก็ครับผมก็ห่างหายห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้โอกาสดีก็เลยมาอัดคลิปเพื่อนำเสนอสินค้าของ Robo Support นะครับ วันนี้ผมมีรั้วมานำเสนอครับ คือเป็น Safety Fence หรือรั้วป้องกันอันตรายในการทำงานเมื่อทำงานร่วมกับ robot หรือทำงานร่วมกับเครื่องจักรที่มันอันตราย ต้องการแยกแบ่ง พื้นที่ในการทำงานให้เป็นสัดส่วนให้มันระหว่างสิ่งที่อันตรายกับไม่อันตราย ป้องกันคนไม่มีส่วนร่วมในเครื่องจักรเครื่องนั้น หรือ robot หรือว่า process line นั้นที่มันอันตรายเนี่ยออกจากการทำงานหรือออกจากบุคคลภายนอก ซึ่งบางทีบุคคลภายนอกเนี่ยไม่รู้หรือไม่เข้าใจในการทำงานอาจจะ ไม่รู้จังหวะของเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ แต่โอเคอย่างช่างทั่วไปก็ป้องกัน ความเผลอเลอในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย safety first ต้องมาก่อนในการทำงาน ในในโรงงานทั่วๆไปนะครับทาง Thai Support ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ Robo Support นะครับ แบรนด์ของเราก็จะมี Safety Fence คือตัวนี้นะครับ Base Robot ที่ทำงานร่วมกับ robot นะครับดูแล้วก็ตัว Track Motion Track Motion คือแกนที่ เจ็ด ที่พา robot วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็บางครั้งเนี่ย robot เนี่ยมันมันมันมีข้อจำกัดในเรื่องของ พื้นที่ระยะการเอื้อมหยิบจับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่ม robot หลาย ๆ ตัวเพราะอาจจะมีในเรื่องความยุ่งยากเรื่อง cost เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะใช้แกนที่ เจ็ด หรือ Track Motion นะครับ พา robot หยิบจับชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่งได้นะครับ อันนี้สำหรับวันนี้ก็ผมมี มาแนะนำก็คือตัวรั้ว Safety Fence นะครับ พอดีมีโอกาสดีๆ ก็เลย ให้น้อง ช่างเข้ามาสาธิตในการประกอบติดตั้ง เดี๋ยวผมพาไปชมคลิปนะครับ ครับผมไปเลยครับ Thaisupport นะครับ เรามีรั้วที่ผลิตอยู่ อันนี้ที่ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็น เรากำลังเตรียมที่จะจัดส่งนะครับ เป็นสีเหลืองก็จะเป็นตัวเสา ส่วนตัวสีดำๆนี่ก็คือจะเป็นตัวการ์ดหรือ fence ตะแกรงป้องกันนะครับ วันนี้ มีโอกาส ก็เลยไลฟ์สดแนะนำวิธีการติดตั้งแล้วก็สินค้าของเราที่จัดจำหน่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการติดตั้งนะครับ อันนี้น้องช่างสราวุธแล้วก็ช่างสิงห์ขอนนะครับ อนุชานะครับ โดยปกติก็จะมีทั้งสองท่านเนี่ยเข้าไปติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวช่วยอธิบายนิดนึงนะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นี่คือเป็นเป็นเป็น เป็นเป็นอะไรครับ
เป็นตัวเสาของรั้วครับผม
เสาของรั้ว
ครับ ขนาดเสาก็ อ่า กว้างหกสิบ หกสิบสี่สิบครับ หนา ความหนาของเสาก็อยู่ที่หนึ่งจุดสี่มิล นะครับ
เสาก็คือกว้าง หกสิบ สี่สิบ หนาว ความหนาของเสาก็คือ หนึ่งจุด
หนึ่งจุดสี่มิลครับ
หนึ่งจุดสี่ มิลนะครับ
ครับผม
สีนี่ก็เราเราใช้ใช้สีอะไรครับ
จะเป็นสี อ่า safety สี standard ของ safety อยู่แล้วครับ
สีนะ ครับผมเป็นสี powder coat เนาะสี
ครับผม
สีฝุ่น อ่าสีฝุ่นนะครับ
สีฝุ่น
แล้วก็ตัวเห็นมีตัวขาด้วยเนี่ยก็คือ ตัวขานี่มันมีมันมีทั้งหมดสี่กี่รูครับในการยึดติดตั้ง
อ่า มีทั้งหมดสี่รูครับ
สี่รูใช้เหล็กหนาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เหล็กหนาห้ามิลครับผม
เหล็กหนาห้ามิล
ครับผม
พุกหรือน็อตที่จะมายึดเนี่ยใช้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่า เราใช้เป็นสามทับแปดนะครับ
สามทับแปด
ใช่ครับ เป็นพุกสามทับแปด
ใช้นะ
พุกเหล็กสามทับแปด
พุกเหล็กสามทับแปดครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือถ้าเกิด ใครที่จะซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับคือเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำว่าซื้อไปแล้วติดตั้งยังไงนะครับพอดีมันมีลูกค้าที่ บางเจ้าบางท่านก็สนใจแล้วก็เอาอยากได้ไปติดตั้ง
ติดตั้งง่ายครับผม
ขอบคุณครับอพอดีป๋า โสพลแนะนำว่าผมออเดอร์ไปแล้วขอบคุณมากเลยครับใช่ครับ ลูกค้ารายใหญ่ครับ
ติดตั้งง่าย
เจ้านี้ครับผมขอบคุณมากเลยครับยังไงยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่ ก็คือวิธีการติดตั้งยังไงนะครับช่างอธิบายนิดนึง
อ่า เราจะ layout
ครับ
เส้นขอบ อ่า ระยะที่ต้องการก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็จะตั้งเสาเจาะ ผมจะเจาะร่วมกับตัวรูเลย เพราะรูผมทำมา อ่า ให้ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
โดยที่ไม่ต้องถอดถอดตัวเสาออก
ไม่ต้องถอด คือเราเราเจาะได้เลย
สามารถเจาะเจาะ ใช่ครับ
ครับผม
สามารถเราถ้าเจาะเสร็จแล้วก็เอาพุกตีลงไปเลยครับ มันจะพอดี
อ๋อ ก็คืออ่าเสานี้ไม่หนักมาก
ใช่ครับ
โอเคแต่ว่าความหนาก็คือ หนึ่งจุดสี่ มิล
ครับผม
นะครับโอเคครับผมก็เจาะทั้งหมดสี่รูเนาะถ้าเกิดใครตาม
ครับ
safety แล้วก็คือต้องการสี่รูก็ยึดให้เรียบร้อยนะครับคือ
ครับ
มี รูยึดนะครับคืออย่างนี้นะครับก็คือรูยึดเนี่ยก็คือมี หนึ่งสองสามแล้วก็สี่แล้วก็เวลาติดตั้งนี้เอาฝั่งไหนเข้าฝั่งไหนออกครับผม
อ่า อันนี้จะอยู่ด้านในครับด้านในครับ
ด้านในอ๋อโอเคอันนี้ฝั่งนี้ด้านในนะครับ
ครับผม
ฝั่งด้านนอกก็คือเวลาเรายึดหรือลูกค้าที่ ที่เห็นในเพจของ Thai Support หรือว่า ในในในเพจของผมก็จะมียึดเป็นแนวรั้วอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นเสาทีนี้อุปกรณ์อย่างอื่นครับช่วยแนะนำหน่อยครับช่างครับ
อันนี้จะเป็นตัวปลอก
ปอก
ปลอกที่จะใส่
ปอกจับยึด
ยึดกับตัวตะแกรง
ตะแกรงกับเสาใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ใช่ครับใช่ แต่
โอเคทีนี้เรามาดูว่าเราวิธีการยึดยึดยังไงแล้วก็ติดตั้งยังไงที่จะ ง่ายที่สุดนะครับก็คือเวลาสั่งจากเราไปเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครหรือว่าลูกค้าท่านใด ซื้อมาติดตั้งเองนะครับผมซื้อมาติดตั้งเองซื้อไปติดตั้งเองทุกทีนะฮะก็สามารถที่จะ ยึดเองได้ทำเองได้ง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยว เริ่มต้นทำยังไงครับผมช่าง โอเคนี่ครับ
วางลงก็ได้
อันนี้
ก็ได้
เราจะวางลงนะครับแล้วก็เอาเอาปลอกสวมเข้าไปก่อนนะครับ
อ่า ตัวนี้จะอยู่ อยู่ด้านในนะครับ
ตัวนี้จะอยู่ด้านใน ให้ดูตรงนี้ให้อยู่ด้านในนะครับ อันนี้อยู่ด้านในนะครับ เสาโอเค ตรงนี้นะฮะอยู่ด้านในครับผม สวัสดีครับคุณมุมิปรยาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีน้องสำริดนะครับ อย่างเงี้ยที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ อ่าครับผม อันนี้เราก็ยึดยึดอย่างนี้นะครับ นี่ยึดยึดยึดนี่กี่อันครับ
ยึดสองตัวครับต่อต่อต่อเสา
สองตัวนะ ต่อเสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
จะใส่ปลอกแค่สองตัวต่อเสา
ใส่ปลอกแค่สองตัวต่อเสาครับผม อ่าโอเคครับ ทีนี้อันนี้ทั้งสองอันไหมยึดทั้งสองอันไหม
สองอันครับ
อ่าสองอันเนาะ อันนี้เราก็
ตะแกรงครับจะมี
อันนี้ตะแกรงโอเค เดี๋ยวผมสอบถามตะแกรงนิดนึง มันก็จะมีมีรูใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นรูระดับของตัวปลอกเสาที่เราเอา
มีรู
ร่วมกับตัวเสาไปเมื่อตะกี้นี้ครับ
อ๋อ ครับ
เราจะเป็นรูที่จะร้อยน็อตผ่าน
ร้อยน็อตผ่านเพื่อจะยึด
อ่าที่ปลอก
ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอถามสเปคหน่อย
ครับ
เหล็กตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าเหล็กเป็นเหล็กกล่องยี่ห้าคูณยี่ห้าครับ
เหล็กกล่อง ยี่ห้าคูณยี่ห้านะครับ
ครับหนาสองจุดสามมิล
หนา สองจุดสาม มิล แล้วลวดตะแกรงนี่
ลวดตะแกรงอ่า สามสามสามมิลครับ diameter สามมิล
diameter สามมิลอ๋อครับผม
ครับตะแกรงก็อยู่ตามขนาดของลูกค้าว่าจะเอากว้าง กว้างเท่าไหร่
กว้างคูณยาวเท่าไหร่ แต่ standard ก็คือ
อ่าอยู่ของผมร้อยคูณยี่สิบใช่ครับ
ร้อยคูณยี่สิบอ๋อ คือสามารถลูกค้าก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่า
อยาก
ต้องการความ
ขนาด
ความกว้างความยาวของตะแกรงเท่าไหร่นะครับกำหนดได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็อีกอันนึงผมเห็นกองอยู่นี้นะครับ ก็คือมีแบบ แบบความยาวที่มันแตกต่างกันนะ อันนี้ยาวประมาณ อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับช่างครับ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ สูงสองเมตรนะสำหรับรั้วสองเมตร
ใช่ครับ ใช่ครับ standard
แต่อันนี้อ๋อเป็น standard ตัวนี้เป็น standard นะครับ
ใช่ครับ
แต่ไอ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 ตัวตะแกรงตัวนี้ก็คือเห็นยาวกว่าเดิมก็คือเป็น made to order ให้กับลูกค้า
ใช่ครับ
ที่ต้องการเอายาวสูงสุดก็ได้นะครับ
อยู่ที่อ่าลูกค้าต้องการความยาวนะครับว่าจะได้
อ่า ต้องการความยาวเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ๋อคือคือสามารถกำหนดได้อีกอันนึงนะครับ ผมลืมบอกไปเวลาลูกค้าต้องการเนี่ยสามารถที่จะส่ง layout มาให้เราได้นะครับ ว่ากว้างคูณยาวของรั้วเป็นประมาณเท่าไหร่ หักมุมเท่าไหร่ งอเท่าไหร่ แล้วก็มีประตูแบบไหนแบบบานสไลด์บานเลื่อนก็ได้นะครับ เราทำให้ได้ โอเค เรามาดูที่ การติดตั้งอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ เราก็ยึดตะแกรงอันแรกเลย อ่าครับผม อ่าจริงๆก็ใช้ใช้คนในการติดตั้งแต่ละครั้งนี่ประมาณกี่คนครับ ช่างของอ่าช่าง พุทธครับ
ก็ถ้า จำนวนเยอะหน่อยก็อยู่ประมาณสามถึงสี่คนครับ
อ๋อถ้าจำนวนเยอะๆก็ควรจะประมาณสักสองสามสามสี่คนช่วยกันจับนะครับ โอเคครับผม
นี่ครับวิธีการยึดเราก็จะใส่ประมาณนี้
อ๋อ
เห็นไหมครับวิธีการล็อกใช่ครับ
ยึดประมาณนี้นะ ครับครับผม
อ่า ตัว ตัวแผงตะแกรงก็จะเสมอหัวเสาของ ตัวเสา
ครับผม อ๋อเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอ่าเวลาเราจะยึด พอได้อ่าก็มันสามารถเลื่อน
เลื่อนขยับหารู
นะครับ ขยับหารูนะครับแล้วก็ยึดเข้าไป
ครับ
อ่าโอเค
มันก็จะมีช่องแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ความสูงของพื้นจากพื้นขึ้นมาหาตะแกรงเนี้ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่แต่ของผม
ก็
standard อยู่ที่ประมาณ
standard ของของไทยของโรโบสปอร์ตเท่าไหร่ครับ
อ่าอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ อ่าครับผมโอเคแล้วก็เวลาเราล็อกก็ล็อกอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับตัวนี้จะล็อกล็อกปลอก
ฝั่งนี้นะครับ ล็อกปอกให้ยึด ให้แน่น
ให้แน่นกับตัวเสา
ครับผมกับตัวเสานะครับ
นี่ก็จะเป็นล็อกแผงครับ
อ๋อ อันนี้ล็อกแผงนะครับตัวนี้ โอเคครับผมใช้ประแจเบอร์อะไรครับช่างขอนครับ
สิบสองกับสิบสามครับ
สิบสองกับสิบสามนะครับอ่าลูกค้าก็เตรียมเบอร์ ประแจก็คือเบอร์สิบสองกับสิบสามนะครับ แหวนนะครับ โอเคทีนี้พอฝั่งหนึ่งได้แล้วเราก็ ใช้อีกเสาหนึ่งนะครับเข้ามา โอเคครับ ก็ ยึดเข้าไปก็คือวิธียึดยึดอย่างนี้นะครับนี่ ครับผม สวมเข้ามา โอเค ก็ยึดประมาณนี้ล็อกให้แน่น ครับผม ขนาด ความสูงเราก็ดีไซน์ไว้ให้เท่ากันพอดีนะครับอันนี้เป็น รั้วขนาด สองมิลนะครับ รั้วขนาดสองโทษทีครับสองเมตรยาวสูงสองเมตรนะครับ สองพัน มิลนะครับ โอเคเวลาเราล็อกล็อกก็ประมาณนี้นะครับ ยึด ใช้เบอร์ประแจเบอร์สิบสองแล้วก็สิบสามนะครับในการ ยึดล็อกนะครับ โอเค แต่ละครั้งก็จะยึดลักษณะอย่างนี้ก็คือยึดไปเป็นแนวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นยึดเป็นแนวแล้วทำไงต่อครับ
อ่าเราก็จะยกยกแผงครับมาต่อมันก็จะมีรูน็อตของ ของตัวปลอกอยู่แล้วครับต่อแผง
ก็ต่อไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับก็ตาม layout ที่เราต้องการนะครับ
เป็นลักษณะน็อกดาวน์ไปนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับทีนี้ก็จะยึดเป็นลักษณะอย่างนี้ทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้อยู่ด้านในนะครับแผงจะอยู่ด้านในนะครับประมาณนี้นะครับส่วน
อันนี้อยู่ด้านในครับ จะ
ครับผม
สังเกตง่ายๆตัวตัว ตัวนี้จะอยู่ด้านในครับ
ครับผม
ตัว
ตัวคานของเขา
ใช่ครับตัวตะแกรงจะอยู่ด้านนอก
จะอยู่ด้านใน ตัวตะแกรงก็จะอยู่ด้านนอกลักษณะอย่างนี้นะครับคือเวลาวางออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับวางออกมาก็คือเป็นตะแกรงด้านนอก จริงๆตะแกรงเราก็สามารถพอยึดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็วางได้นะครับไม่ไม่ ไม่ล้มไม่อะไรก็คือด้วยการงานออกแบบที่ มั่นคงแล้วก็ด้วยด้วยวิธีการ ยึดแล้วก็ตัวขาของเขานะครับ วางได้เลยครับผม
จะเป็นปีกออกมา
ครับผมมันปีกไว้สำหรับการป้องกันการ ไหวเอ็นได้ง่ายนะครับก็คือ <coughs> ลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือเราจะให้ดูนะครับ อ่าครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ เว็บไซต์ thaisupport dot co dot th แล้วก็คลิกไปที่ Robo Support หรือ Safety Fence ก็ได้นะครับ หรือใครที่อาจจะลืม search คำว่า Safety Safety Fence ก็จะเจอเรานะครับ Thai Support นะครับ หรือ Robo Support ครับ อันนี้ก็จะเป็นการยึดต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ก็คือยึด ลักษณะยึดยึดยังไงครับอีกครั้งหนึ่งครับแผงต่อแผงยังไงครับ
ยึดแผงต่อแผง อ่าเดี๋ยว
ยกอีกตัวหนึ่งโอเคอีกสักอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราจะยึดต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค อ่ามีอันนี้มีแผงเล็กแผงสั้นนะครับแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือกำหนดได้แต่แผง standard ของเรามีก็คือที่มีก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบ
ครับผม
อ่ามีมีห้าสิบมีแปดสิบมีเมตรแล้วก็อ่าเมตรยี่เมตรห้าสิบเมตรยี่สิบนะครับเป็นตะแกรงนะครับตะแกรง standard ของเราความสูงก็อยู่ที่ อ่า หนึ่งจุดสี่เมตรสองเมตรแล้วก็ สองพันสองร้อย เมตร สองจุดสอง เมตรนะครับผม อ่าลักษณะการยึดก็จะยึดประมาณประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ต่อเสาอีกที
นี่นะครับ แล้วก็เสาก็เข้ามาอีกทีนึงก็ประมาณนี้ผมถามหน่อยครับช่างวุฒิทำไมมันมีสองมันสั้นๆอย่างนี้ครับ
ก็อยู่ที่ขนาดอ่า layout ของลูกค้าครับว่า
ครับ
อ่าระยะตรงข้อมุมมันพื้นที่เหลือน้อยเราก็ต้องทำแผงที่เล็กเข้าไปเพื่อที่จะให้กระทัดรัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ อ๋อครับผม โอเคทีนี้สมมุตินะครับอ่านี้มันต่อยาวใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมจะต่อมาทางนี้เราจะวางเสายังไงครับ
อ่าถ้าต่อมานี้ คือนะครับเราก็ต่อตรงนี้ออกทีหนึ่ง
อ่าโอเค ต่อ โอเค นะครับ
เนี่ยเนี่ยพอละ ผมจะคลายฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกก่อนนะครับ
อ๋อ
เนี่ยผมจะคลายออกก่อนแต่ว่าตัวหนึ่งก็ยึดไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ตัวตัวตะแกรงนี้ตก
ครับผม
แล้วก็จะย้ายน็อตตัวสั้นที่ล็อกตรงเนี้ย
อืม
มาฝั่งนี้
อ๋อครับผมเข้าใจแล้วคือเราจะล็อกข้างๆไว้นะครับ
ครับ เราจะล็อกข้างไว้
นี่ล็อกไว้ก่อน
ไม่ให้เพื่อที่ไม่ให้มันตก
อ๋อ ครับผมคืออันนี้ผมกำลังให้ช่างเขาสาธิตว่า ยึดเมื่อกี้ยึดมาฝั่งนี้นะครับก็คือเราจะใช้น็อตตัวนี้ล็อกไว้ทางนี้แต่ถ้าเกิดเราจะยึด
อันนี้จะ ยึดเข้าเป็นเป็นฉาก
เข้ามุมเก้าสิบองศาเราก็จะคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วยึดจากล็อก ตัวไอตัว วงแหวนตัวนี้นะครับล็อกกับ เสามาทางนี้นะฮะ นี่ครับผม
ก็
คือง่ายแล้วก็ง่ายต่อการติดตั้งแล้วก็ง่ายต่อ การ ดูแลรักษาการถอดประกอบเปลี่ยน นะครับ
นี่ครับ
อันนี้ครับ
ประมาณนี้
นี่อันนี้คือเก้าสิบองศานะก็คือเวลาเรา ยึดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ครับผม ก็จะล็อก ใช้วิธีล็อกอย่างนี้เลยนะครับล็อกง่ายใช้น็อต
ก็เหมือนเดิมเลยครับ
ครับเหมือนเดิมเลยนะครับล็อกเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ทำตามมาเมื่อกี้นะฮะ โอเค ครับผม
นี่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะล็อกขันให้แน่น ยึดให้แน่นนะครับ
ก็จะเป็นมุม
ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ นี่ครับผมให้ดู นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับก็คือได้ เก้าสิบ องศาเราจะ ยึดลักษณะยังไงก็ได้นะครับ คือจะต่อยาวก็ได้ หรือจะยึดออกแบบ เก้าสิบ องศาก็ได้ นอกจากนั้นเราก็จะมีประตูเนาะประตูมีประตูสวิง บานสวิง บานเลื่อนนะครับ ก็ มี ครบนะครับ มีแบบ ยึดเป็นแบบแนว ไม่ใช่ เก้าสิบ องศาอะไรแบบเป็นมุมป้านเราก็มีนะครับ เป็นบานพับไว้สำหรับ ยึดได้นะครับ ครับผม อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำ Safety Fence Robo Support นะครับ ที่ทาง Thaisupport เนี่ย เรามีผลิตและจัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็มีสินค้าหรือว่ามีโมเดลให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ว่ามีความสูงความกว้างความยาวเท่าไหร่ อันนี้ความกว้างความยาวนี้ขึ้นอยู่กับ layout ที่ลูกค้าส่งมาให้เราเขียนในเป็น layout มือก็ได้นะครับผมเราก็ทำขึ้นมาให้แล้วก็ส่ง สาม ดี แล้ว confirm ในการติดตั้งและการผลิตและก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ คือเราสามารถที่จะให้เราไปติดตั้งให้ก็ได้ หรือจะเอาไปติดตั้งเองก็มีนะครับ คือต้องการลดต้นทุนลงไปก็คือใช้วิธีการติดตั้งเอง การติดตั้งก็อย่างที่บอกครับ ได้แนะนำแล้วไปแล้วนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมยังไงก็ แจ้งมาครับ สอบถามเข้ามาได้ สอบถามมา มาที่ผมนะครับผม อันนี้ก็คือ Robo Support นะครับ เป็น Safety Fence อันนี้เป็นชุดชุดโมเดลตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าลักษณะการยึดติดตั้งยังไงนะครับ ครับผม อันนี้ก็คืออันนี้เราก็รอเตรียมส่งนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ ไปเจอกับน้องๆ แล้วก็คือผมก็เป็นไปสัมภาษณ์น้องเขานะว่าการติดตั้งการ ทำงานเกี่ยวกับ fence เนี่ยทำยังไง ความยากง่ายเป็นยังไง คนเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าใครอยากจะเอาไปใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ ตัว fence ของเรานะครับ หรือภายใต้แบรนด์ Robo Support ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเอาไปประกอบเองได้นะครับ เราสามารถส่งได้ทั่วประเทศ หรือแม้กระทั่ง ภายใน เอ ซี เราส่งให้ได้นะครับผมถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาครับผม แล้วก็นอกเหนือจาก รั้วที่ นำเสนอไปแล้วนะครับ เป็นรั้วที่เป็นแบบตะแกรงนะครับ ตะแกรงอาร์คขนาดที่เรามีก็คือเป็นขนาดรออ่านี่ ยี่สิบ มิลสูงร้อยนะครับ บางครั้งเนี่ยลูกค้าก็ต้องการที่เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ไหมหรือขนาดบอกเราได้นะครับ เราสามารถผลิตให้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วในคลิปก็คือว่าลูกค้าต้องการที่ กว้างคูณยาว layout เท่าไหร่บอกเรามา ส่งเขียนเป็นแปลนกระดาษหรือเป็นมือ layout มาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องจักรเป็นยังไง ประตูต้องการยังไง วางยังไงนะครับ วางมาเรามีน้องๆที่คอย support แบบแปลนให้นะครับ ส่งให้ สอง ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าโอเคในเรื่องราคาเรื่องอะไรพวกนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งสั่งอะไรขอไปดูหน้างานก่อนวางระบบเป็นยังไงเผื่อมันมีโอกาสบางครั้งเนี่ยเราเราก็เคยเจอนะก็คือไปปุ๊บโอ้โห พื้นที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็ยังมีปัญหานะครับ ก็บอกได้ครับ อันนี้เรามีบริการทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับแบรนด์ Robo Support นะครับ นอกเหนือจากขนาดเป็นแบบลักษณะเป็นตะแกรงแบบนี้เอ้ยมันมีแบบอื่นมีอีกไหมคุณฉลองอ่าผมมีครับเดี๋ยวนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นแบบ ตะแกรงฉีกนะครับ ตะแกรงฉีกเนี่ยก็คือเขาป้องกันไม่ให้มือแหย่เข้าไปนะครับ คือแหย่ไปทางนี้นะครับ คืออันนี้ก็คือ อันนี้สำคัญมากบางที มันอันตรายมากห้ามนิ้วมือแหย่อะไรลงไปก็คือใช้ตะแกรงตรงนี้นะครับ ตะแกรงฉีกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถใช้เข้าไปได้นะครับเนี่ยก็คือแต่ว่าก็มีอยู่สองแบบที่เรารับติดตั้งให้นะครับ เราผลิตให้นะครับ ภายใต้แบรนด์ Robo Support อย่างที่ ก่อนเกริ่นนำในคลิปนะครับ ก็คือว่าเรามีนอกจากรั้วป้องกันอันตรายแล้วเนี่ยก็เราจะมี base robot base robot นี่ก็คือขนาดยี่ห้อ robot ลูกค้าท่านใช้ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนบอกเรามานะครับ แล้วความสูงเท่าไหร่ เป็นยังไงบอกเรามาครับ เราจะมีน้องที่คอยดูแลที่คอยเขียนแบบ ทำตามต้องความต้องการของลูกค้าให้ได้นะครับ ความสูงเท่าไหร่ robot หนักเท่านี้ ซีเรียสอะไรบ้าง อันนี้เรามีให้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Track Motion นะครับ Track Motion เนี่ยยังจะเอาขึ้นบน Overhead หรือว่าบนพื้นนะครับ หรือว่าจะยกขึ้นมา พื้นที่ลากไปเท่าไหร่ ขนาด robot เป็นขนาดเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ความเร็วในการเคลื่อนที่เท่าไหร่ ยี่ห้ออะไร robot ที่ต้องการคือเราทำให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ท่านแนะนำเข้ามา ผมมี option ให้กับลูกค้านะครับ ก็คือว่ามีแบบ ลูกค้าต้องการให้แยกระหว่าง robot กับแกนที่เจ็ดให้มันเคลื่อนที่แยกจากกันเลย ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายเพราะหนึ่งอาจจะเป็น robot รุ่นเก่า หรืออันไหนผมแนะนำอีกนึงนะครับ เวลาลูกค้าจะซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ๆ แนะนำเขาบอกให้ต้องการแกนที่เจ็ดด้วย แต่ ทางผู้ผลิต robot เขาก็จะแนะนำว่ามีมอเตอร์มาให้ ซึ่งเราก็จะแยกเป็นลักษณะก็คือเป็นเกียร์เป็นแกนที่เจ็ดมาให้ แล้วก็เอามอเตอร์ของลูกค้า robot ของลูกค้าเนี่ยมาสวม มันก็ใช้งานก็คือใช้ที่ ชิป pendant หรือว่าตัว handheld เนี่ยของ robot ได้เลยกำหนดได้เลยนะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านรับชม ยังไงก็อย่าลืมถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ เข้าไปดูที่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยซัพพอร์ต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วเลื่อนลงมามันก็จะมีมุมด้านซ้ายมือเขียนว่า Robo Support ก็คลิกเข้าไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากจะอีกสนใจเลยสอบถามเลยได้ไหมอะไรเงี้ยขี้เกียจโทรเราก็มี ไลน์นะครับ Official Line at Thaisupport เติม at ข้างหน้าครับ at Thaisupport เข้ามาครับสอบถามเข้ามาก็จะมีน้องคอยให้คำแนะนำหรือเป็นวันหยุดวันอะไรผมก็จะดูแลอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Thai Support ภายใต้แบรนด์ Robo Support วันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ